ค่ะ วันนี้มาเยี่ยมบ้านลุงพลนะคะ ดูดู วันนี้หลานชายสุดหล่อ ทำเมนูอะไรเนาะ
มาเอากระเทียมมาแน่โหนึง
น้องน้ำมนต์ทำเมนูอะไรครับ
ไม่ ไข่เจียวครับ
ไข่เจียว
โหนึงเก่งเลย
พอป่ะ มาแกเสร็จแล้ว เดี๋ยว มามามา จ้าไปเก็บ
ลิงเซอร์
รู้แล้ว
ดำ ทับไม่ได้เลยจะคือ
ติดแก๊สแล้วนะคะ
ละเอียดหนึ่ง ไอ้มันละเอียดหนึ่ง
นี่เบอร์ไม่ต้องเอาพอละ เอาเสื้อ มันลุก เจ๊มึงไปโคกระเด็นนะ ถ้าเบิ่งเด้อถ้ามันยังไม่เด้อก็จะหาคน
เมนูง่ายๆเนาะไข่เจียวสำหรับเด็กน้อย กินได้ตลอดเวลา
มึงว่าจางอยู่บ่เลยนี่ มึงว่าจางอยู่บ่ ไปซื้อสัก
กี่ฟองครับ น้องน้ำมนต์
สามฟอง
สามฟอง กินกันกี่คน
คนเลยเลย คน
ฮะ กินกันกี่คนครับ
สามคนนี่แหละ
สามคน
เพราะตินไม่ได้กินเขา
อันนี้แผนกคนนะครับ คนกระเทียม <laughs> ช่วยกัน
โอ้โหคนตกใจดิ ตกใจคนตกใจ ไปดูก่อนแล้วมั้ง เนี่ย ขึ้นไปกระทะกระทะยากกันนะโยมันต้องเป๊ะ
เอาละ
ได้ก่อนเอาเลย ทานอยู่เดินทานน้ำมันอยู่กระเด็น เพราะเละพริกอีก กระเด็น เออพอได้อยู่พอได้อยู่
อันนี้คือสอนกันใช่ไหมครับ สอนเพื่อนด้วยใช่ไหมครับ
เครื่องเขาก็ทำเองเครื่องบอกให้เขาคน
ทรงผมใหม่นะคะนี่ หล่อมากเลย ใครตัดให้น้องน้องน้ำมนต์
พี่อะไรนะ พี่อะไรนี่แหละครับ ผมเรียก ถ้ามองเริ่มเริ่มมันอ่ะผมฟองก่อน แล้วพอเหลือพอดี ขับนานน้อง พอผมจะเสร็จแล้วเนี่ย เด็กก็คือเด็กนั่นแหละ
ทดสอบสอบมา
เอา
ใส่ เอาลง
ยัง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 บร้อน คนไข่ยิ้มภาคเลย จะเจียวไข่เดี๋ยวกูเอง น้ำมันเลยมาร้อนแต่ว่ายังไม่ร้อน อยากใหญ่เลยอยากจากจีน ใหญ่ไปเลยนะ เดี๋ยวพอพอ ลองดู โอ้
เซลล์โหลด
เราตีโอเราตีมันแล้ว ไม่เอาไปล้าง
ว้าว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 หน้าตาดีมากเลยค่ะไข่ ปุ๊บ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  เก่งมากเลยน้องน้ำมนต์ทำเป็น
ผมทำอยู่ตลอดเมื่อวานก็ทำ
อืม ทำอยู่ตลอด ดีแล้วล่ะครับฝึกทำไว้เมนูง่ายๆนี่แหละ กินร้อนๆก็จะอร่อย
เย็นก็ไม่เป็นไร
มีข้าวยังน้องน้ำมนต์
ยังครับก็ทำมากินนี่แหละ
กินกับข้าวเหนียวใช่ไหมครับ วันนี้ไม่ได้หุงข้าว
ผมน่ะไม่ได้สนเละนะผมสนรสชาติมัน
อืมอืมไม่ได้สนใจไม่ได้สนเละน้องน้ำมนต์บอก
สนแค่รสชาติ
ไม่ได้สนใจหน้าตาใช่ไหมครับ
สนแค่รสชาติมันว่า
สนใจแค่รสชาติครับน้องน้ำมนต์บอก
มันจะเละคนอื่นพูดก็ไม่เป็นไร ขอแค่รสชาติมันอร่อยก็พอ
โอเค
ไหนจะวะ
ง่ายเราสองสามฟองค่ะ
หอมมากหอมกระเทียมมาก โอ้เรียบร้อยครับ
ถูกไหมเป็นไร
กินไหมกระเทียมเนี่ยเอาใส่แบบนี้นี่
กิน
กินด้วย
เมื่อวานก็กินกระเทียมไปตั้งสองหัวหนึ่ง
อืม
สามแม่นบ่
อืม ใช่ใช่สามหัว แต่ไข่หมดก่อน
สุดยอดเลย
แซ่บ
กระเทียมไม่คุ้ม
พากันกินแล้วนะคะไข่เจียวแสนอร่อยน้องน้ำมนต์ฝีมือน้องน้ำมนต์กับเพื่อนๆค่ะ อันนี้ในส่วนของน้องจีนนั้นก็จะตำส้มตำอีกแล้วนะคะ